เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้เวลาพักเบรกแล้วนะครับ จะได้นอนไหมคืนนี้ อุทยานแห่งชาติภูกระดึง คืออะไร เครื่องจำหน่ายบัตร รถยนต์ ผู้ใหญ่2 คน รถยนต์1 คัน สอดธนบัตร110 บาท อีก10 บาทครับทอนตัง ทอนตังด้วย แล้วก็ออกตั๋วมา ผู้ใหญ่2 คนเรียบร้อย มากับคนพิการครับเป็นง่อยทำอะไรไม่เป็น นั่งอยู่ในรถ
พ่อตาย
ตอนนี้เราก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับณที่ทำการ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเป็นเวลา 6 นาฬิกาเมื่อกี้นักท่องเที่ยวต่อแถวยาวเหยียดเลยตอนนี้ก็เคลื่อนเข้าไปในตัวอาคารแล้วนะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สายลับของเราจะสามารถแทรกซึมเข้าไปได้นะครับ นี่ครับเราส่งล่วงหน้ามาก่อนครับ แต่ว่าผมเดินตามมาลงทะเบียนเอง
มึงโผล่จากตรงไหนอ่ะ มึงไม่ต่อคิวนี่
<laughs> ทำไมจะไม่ต่อคิวต่อก็เขาเขียนอยู่ว่า walk in ติดต่อตรงนั้น
ครับผม ครับหนึ่งหลังครับสองคนสองคืนครับ สองคนครับ
คิวต่อไปเป็นการตรวจสอบ วัคซีนนะครับว่าฉีด
มาครบหรือเปล่า
ดูปริมาณรถนะครับไม่เยอะเลยรถไม่เยอะเลยเราระเหตุออกมาจอดข้างล่างนี่แล้วเราก็กำลังจะไป เตรียมตัวพร้อมแล้วตอนนี้เราตรวจ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างพร้อมเดินกลับมากระเป๋า
มีไหมครับบีบวก
ฉันก็มีไม้บีบวก สามารถแบกขึ้นไปได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเรา ไม่อยากแบกเราต้องไปจองลูกเห็บตรงนั้นก่อน
ต้องหาเถอะ ลูกเห็บมันขึ้นฝั่งนี้
อันนี้จะเป็นหน้าที่ของเวียงนะครับเพราะเวียงมีประสบการณ์การจอง
ไม่วันนี้ไม่ทำไม่ทำ ตากูดี คือตากูดีมากเลยอะ
8 โล 6 กับ 8 จ้า
นี่ แล้วมีเปล่า
ใบเดียวก็ให้ใบเดียวมันมีชื่ออยู่ตรงนั้น
อะไร
นายสมศรี
มันชื่อแม่กูมันชื่อแม่กูมันชื่อแม่กู พี่ฝากอันนี้ด้วยได้ไหม เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียง เดินเฉียงเฉียงอย่างนั้นแหละ
นี่รอบ16 คนสุดท้ายแล้วไม่ต้องเดินหรอก
ยังไม่ final walk ไปเลยอันนี้คือ ปรากฏการณ์ แสดง ลาลาลา ลาลาลา ชิลมากเลย กล้ามว่ะ
แพนด้าขึ้นมาส่งถึงนี่เลยครับ
นี่กูฝันด้วยนะ
ฝันว่า
แสดงว่าหลับลึกเลย
โอ้กลคอคอคอก
ไม่เห็นได้ยินเลย
น่ารำคาญ
คนตอนไหนวะ ทำไมกูไม่ได้ยินเลย เราจะไปทางไหน มา
งี้ดีกว่า
แยกกันไป
แอกนะครับอ้ออ้ออ้อ หายท้องมาทีเดียว เอาออกมากินให้หมด โอ้ตาย โอ้ตาย
จำนะ
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
ไม่เป็นชิปเอาสิ
ไอคนนี้โตด ทำไมมันเละอย่างนั้นน่ะ
เนี่ย ก็
มันเละมากเลย
อยู่ในนี้นะครับมันไม่ต้องกินก็ได้กินไป
อะไร ไม่ได้
ได้ไหม
ได้อุตส่าห์แบกขึ้นมาเนี่ย โลละ20ขีดละ2 บาท แม่
เนี่ย เหลือส้มอีก2 ลูก กลับเร็ว
เน่าสลายได้เราก็ทิ้งไป
เดินเนี่ย
อย่ามาส่วนคิงอย่ามาส่วนคิง ลมพัดตึ้งแล้วครับที่ผาหมากดูกทริปนี้เราเริ่มต้นกันที่ผาหมากดูกนะครับเรายังไม่เดินไปที่จุดบริการนักท่องเที่ยวเราแวะมาผาหมากดูกก่อน มันคือตะเข็บภูกระดึง
ไปในนี้ รองเท้าหลุด แล้วมีรอยลากเข้าไปด้วยนะ
เป็นการเดินย้อนสอนนะครับตอนนี้เรากำลังเดินไปจุดบริการนักท่องเที่ยว และแล้วเราก็ผ่านพิธีการและขั้นตอนในการยืนยันตัวตนและก็เต็นท์ที่เราจะนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ มารับผ้าห่มครับ
2 คืนที่นี่ก็ไม่เสร็จนะคะ
จ้า แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้าอภัย เพื่อนบ้านเซโล เซโลเพื่อนบ้าน
เปิดบ้าน